มาติดตามข่าวกันต่อในช่วงที่ 2 ค่ะ ขอสอบถามก่อนค่ะน้ำฝนอายุ 30 ปีหรือยัง
ยังไม่ถึงค่ะ
แสดงว่ายังไม่เข้าข่ายนะคะ
<laughs>
ทางด้านองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
ค่ะ
มีการรณรงค์นะคะให้ผู้หญิงที่อายุ 30 ปีขึ้นไป ตรวจมะเร็งปากมดลูกนะคะแบบ HPV DNA test ค่ะ เบื้องต้นนะคะตั้งเป้าหมายว่า 150,000 คนค่ะ ที่หน้าห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์โคราช นางยลดาหวังสุภสิทธิ์โกศลนะคะ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา เป็นประธานแถลงข่าว กิจกรรมรณรงค์ สนับสนุนตรวจคัดกรองสุขภาพสตรี หรือว่ามะเร็งปากมดลูกนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ค่ะยังได้มีการจัดให้มีพิธีลงนามทำ MOU เพื่อส่งเสริมสนับสนุนซึ่งกันและกัน ในการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก แล้วก็ร่วมกันรณรงค์ให้กลุ่มเสี่ยงสตรีที่มีอายุ 30-60 ปี เข้าใจถึงภัยร้ายจากโรคมะเร็งปากมดลูกค่ะ ตลอดจนการกระตุ้นการรับรู้เพื่อเข้ารับการตรวจอย่างทันท่วงทีนะคะ ซึ่งในงานแถลงข่าวครั้งนี้ ได้มีการส่งมอบอุปกรณ์ชุดตรวจ HPV DNA Test แล้วก็มีการบริการรถตรวจเคลื่อนที่ด้วยสำหรับสตรีที่เข้าร่วมกิจกรรมค่ะ
นายกอบจนครราชสีมานะคะบอกว่าทางอบจนครราชสีมาเห็นถึงความสำคัญของการคัดกรองสุขภาพสตรีค่ะโดยเฉพาะการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกจากข้อมูลของกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขนะคะได้เปิดเผยสถิติว่ามีผู้เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งปากมดลูกในประเทศไทยประมาณ 4,500 รายต่อปีค่ะแล้วก็พบผู้ป่วยรายใหม่ประมาณ 8,000 คนต่อปีเยอะมากๆเลยนะคะพี่ตุ๊กนั่นคือจะมีหญิงไทยเสียชีวิตจากโรคมะเร็งปากมดลูกวันละ
ค่ะ
8-10 รายเลยค่ะ
ฉะนั้นนะคะเพื่อให้กลุ่มเสี่ยงที่เป็นสตรีที่อายุระหว่าง 30-60 ปีเนี่ยได้เข้าถึงการให้บริการตรวจคัดกรองค่ะที่จะเป็นการช่วยลดอัตราการเสียชีวิตจากโรคมะเร็งปากมดลูกได้อีกทางหนึ่งนะคะสำหรับกลุ่มเป้าหมายในการตรวจคัดกรองทางอบจ.นครราชสีมาได้ตั้งเป้าไว้ค่ะว่าจำนวน 150,000 รายแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มด้วยกันค่ะน้ำฝน กลุ่มแรกนะคะคือสตรีกลุ่มเสี่ยงในพื้นที่รับผิดชอบของรพสต.ในสังกัดอบจ.นครราชสีมาทั้ง 182 แห่ง สตรีกลุ่มเสี่ยงประชาชนทั่วไป แล้วก็สตรีกลุ่มเสี่ยงอายุ 30-60 ปีด้วยกันค่ะ
จริงๆไม่ต้องรอให้ถึงอายุ 30 ปีก็สามารถเข้ารับคำปรึกษาจากคุณหมอได้เลยนะคะไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวสูตินารี
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ อืม ไม่ต้องกลัวค่ะใช่
ไม่ต้องกลัวนะใครๆก็ตรวจกัน <laughs> เป็นไงคะ
พี่ตุ๊กเคยไปทดลองทำมาแล้ว เพราะว่าเขาจะมีอุปกรณ์มาให้ก็เหมือนกับการตรวจโควิดนะคะซึ่งเขาจะมีเหมือนเป็นแท่งยาวๆ
อืม อืม
แล้วก็จะเขาจะมีวิธีการบอก สามารถทำได้ด้วยตัวเอง
ไปขอได้ที่ไหนบ้างคะพี่ตุ๊ก
คือตอนนั้นเขาไปจัดบูธที่เซ็นทรัล
อ
แล้วก็ไปขอือุปกรณ์เขานี่แหละไปลงทะเบียน
ม อื
แล้วก็จะมีการแจ้งผลกลับมาประมาณ2สัปดาห์
ม อื
ผ่านทางแอปพลิเคชันหมอพร้อม
ม
ค่ะ
ดีค่ะดีค่ะอยากจะให้ทุกคนเดี๋ยวจบรายการนี้หาข้อมูลเพิ่มเติมแล้วเดี๋ยวจะไปลงทะเบียนบ้างนะคะ
อืม ได้ค่ะ <chuckles>